สวัสดีครับพ่ออิน่
แม
นะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่โรงแรมเซ็นเตอร์พอยท์
เซ็นเตอร์พอยท์พัทยาค่ะ
พัทยานะคะคลิปที่แล้วนะคะเราพาไปดูห้องพัก
ถูกต้องไปดูรายอาหารเช้าอะไร
นะกับตัวห้องคลับเล้าอะไรอย่างนี้แล้วนะคะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาบริเวณชั้น 3 ของโรงแรม
ใช่ซึ่งเป็น Facility ส่วนกลางนะคะไม่ว่าจะเป็น
ก็จะมีห้องประชุมนะคะมี
ใช่สระว่ายน้ำ
โอ้นี่อะไร สระว่ายน้ำค่ะให้ดู
แปลว่าสระว่ายน้ำค่ะอยากจะ
รอบๆนะนี่ตรงนู้นมีแบบให้เล่นๆเด็กๆด้วยแล้วก็ฝั่งนี้นะคะมี
สวยน้ำ สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์ด้วยค่ะนี่
แล้วก็จะมีห้องฟิตเนสนะคะ
ซึ่งเดี๋ยว ไอ้สระว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับไว้ให้เด็กๆว่ายตอนบ่ายๆเนาะนะคะ
ดีเลย
ส่วนชั้น 3มีอะไรครับหม่าม้าค่ะ
ชั้น 3ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามีฟิตเนสมีห้องประชุมนะคะและที่สำคัญไฮไลท์ที่วันนี้เราจะพาไปดูนะคะจะพาเด็กๆไปตะลุย
คิดสับ ใช่ค่ะคิด
Kids Club กันค่ะ
Kids Club ค่ะ Kids Club อ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ กายทำอะไร
ใครอยากเล่นน้ำเต็มที่แล้วเดี๋ยวไว้ตอนบ่าย
กายยิงปืน เดี๋ยวตอนบ่ายลูกอ่ะ
ไม่แต่จริงๆตอนเช้าก็โล่งๆ
โล่งๆใช่ไหมแต่ว่ามันจะเละนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องฟิตเนสนิดนึงนะคะ
เรียกว่าอุปกรณ์ก็ครบถ้วนตามมาตรฐานที่โรงแรมมีลูกฟิตบอลมีเสื่อโยคะมีดัมเบลมีลู่วิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาไป เด็กๆไปเล่นกันดีกว่าเนาะดีไหม มาเร็วดิมาเก็บด้วยเก็บด้วย ไปเดี๋ยวต่อไปไปห้องฟิตไปห้องของเล่นกันนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าห้องของเล่นแล้วค่ะไปเข้ากันไป เร็วๆ
ลุกไม่ขึ้นเลยลึกมาก เรานอนในนี้ดีไหมคะป๊าป๊า
กดเลยกดเลยฟังเลย เอาเคสหายไปแล้ว
ป๊าป๊านี่
มาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ป๊าป๊าสนุกมากเลยค่ะ
ป๊าป๊านี่เล่นเป็นเด็กเลยบอลเขาแบนหมด
ลูกบอลแบน
เออลองดูที่ตูดดิ
อุ้ยแบนจริงด้วย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นกันต่อดีกว่าเจ๊พาไปหน่อยค่ะ ทำไร
ดึง ไม่ให้ดึงขึ้นหรอกดึงลงมา ไปดูเจ็บข้างในเจ็บนิ้วหมดเลยเจ๊ที่ดึงนิ้วก้อยใจ
ตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นเต็นท์ให้เด็กๆเล่น
เต็งด้วยป๊าป๊าพูดว่าเต็ง ให้หนูเล่นมากเลย อยากเล่นออกไม่ได้โกรธเจ๊นะ นี่มาเล่น
กัดกันได้ไหม
เฮ้ย ดูนะ แม่หนกนี้ไม่ได้ลูก
ไหนมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะที่นี่ในมือของพ่ออินกับแม่แอนเนี่ยตอนนี้มีตุ๊กตาเต็มเลย
เยอะมาก
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันให้น้องเกดน้องกายนะคะแข่งกันหาตุ๊กตาใครเจอตุ๊กตาเยอะที่สุด ตัวแต่ละตัวมี1คะแนนนะแต่ว่าไอ้ตัวเล็กสุดอันนี้จะให้ 5คะแนน
นี่ เพราะว่ามันหายาก
นี่เพราะว่ามันหายากนี่
นี่เลย
อ๋อนี่เอาตัวหมูนี่นะ นี่นะตัวหมาม้าเนี่ยนะคะเนี่ยเอา3คะแนนตัวนี้นะที่เหลือตัวละ1นะคะน้องเกดน้องกายมานี่ก่อนนี่ไปไหนอะฮะปิดตาตรงนี้ ห้ามหันมานะ มาทีนี้เรามาซ่อนตุ๊กตาเด็กๆกันไปเริ่มเลย เดี๋ยวไปดูว่าเด็กๆจะหากันได้กี่ตัว น้องเกสนะคะส่วนสีม่วงนี่ของน้องกาย ใครเชียร์น้องเกสกด1ค่ะนี่กด1นะฮะส่วนใครเชียร์น้องกายกดอะไรดี
หนึ่ง หนึ่ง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  สอง
กด2นะคะเดี๋ยวเด็กๆทั้งสองคนจะเริ่มหาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นี่เอามือแตะต้นไม้ไว้ก่อนทั้งคู่นะ
สองข้างนะ
โอ้โหน้ำเสียวโทษ
นับ1 2 3นะ
หนึ่งสองสาม
1 2ยัง เกสกด1เดี๋ยวน้องกายกด2 5 4 3 2 1ไอ้ยังกลับมายัง อะไรเนี่ยยังไม่ศูนย์เลย
ก็มาบอกหนึ่งแล้ว
ก็ดึงยังไม่ศูนย์เลยเอาใหม่นะ5 4 3 2 1 0เอาละอุ้ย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 
อุ้ยเจ้าตัวเล็ก
ไม่ใช่ตัวนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอู้อู้อู้เอาเอาเอา
เจ้าตัวเล็ก
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเร็วๆหยุดอย่าค้างอย่าค้าง
เอามีอยู่ไหมในบ่อนี้ เอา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 
ไปหาที่อื่นได้แล้วไม่มีแล้ว
อันนี้ของกายปะ
เอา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 
อันนี้อันนั้นของกายโอเค
เอาเอาเอา
อะไรอยู่ในนั้นน่ะใช่ หมู ไม่ใช่หมูใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีมีเปล่า ไม่มีไม่มีอันนั้นเป็นผ้า
โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เด็กสองคนนี้ยังคงอยู่แถวนี้นะฮะ
เอ๊ะของที่อื่นมีเยอะแยะมาเลย
ไปดูข้างบนเผื่อมันจะมี นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเอา
เจอแล้วเจ๊ตัวใหญ่ หยิบไปเถอะ หยิบไปเถอะ
เอ้ย
<laughs> ไม่มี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 ขนาดนั้น
เรามีนับไหม
นับหมดนับหมด เอาทำไมกายไม่หยิบเลย
กายไม่หยุดเลย
กายไม่หยิบเลยเห็นแล้วก็ไม่หยิบเอา
ไม่หยุดนะ
หมดแล้วเจเอาไปหมดแล้ว
เจ๊เจ๊น้องของน้องของน้อง
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเอา
อันที่เมื่อกี้เอาไปซ่อน
หมดเวลามานับกันดีกว่า
อ้าวแล้วหมูอ่ะ
เรามานับหาหมูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว
มีคะแนนพิเศษไหมตรงนั้น
ไม่มี
ไม่มีน้องกายได้กี่ตัว
มีคะแนนพิเศษ
น้องกายมีนี่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หมูตัวนี้
ไม่ใช่ ว่าไม่ใช่ยังมีอีกตัวนะ
ยังไม่มี เกโดด
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วแต่เกสไปหาเล่นๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย
อ่ะอันนี้1ตัวนับมาเอามาอีกเอามาอีก2ตัว
3 4 5
<laughs> ตกลงน้องเกสได้9นะฮะส่วน
ใช่ คือกายนะเห็นอยู่คาตาแต่ก็ไม่หยิบ
กายได้5 กายได้เห็นอยู่ตั้งเยอะนะกายไม่หยิบ อ่ะก็นี่ก็เป็น
เดี๋ยวเราไปหาหมูก่อนดีกว่าหมู
หมูตัวเล็กอยู่ไหน
หมูนี้
หายากตรงไหนนี่ไงหมู
เฮ้ยเย้
อุ้ย
เอาเจอแล้ว
เออนี่ไง
ของหนูเมื่อกี้เจ้าตัวเล็กกว่าตัวเล็กเท่านี้
ไม่ได้นะ
เอาเหรออ่ะ
แล้วเราระบุแล้วตัวนี้
โอเคก็อันนี้ก็เป็นคลิปเล่นเกมสนุกๆนะคะแต่ว่าความสนุกที่ของ Centre Point พัทยาเนี่ยยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวจะเล่นน้ำโชว์กันให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้บ๊ายบายก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กายอยู่ไหนกายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย